ปิดหัวกระทงแฟนซีนะคะ โดยเริ่มจากเอาอาหารปลา3แท่งค่ะ มาผ่าตรงกลางนะคะ พอผ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอามาติดกันที่หลังนะคะ ติดเอาน้ำเป็นตัวเชื่อมเนาะ แล้วก็เอามาติดกัน แล้วก็จะได้3อันแบบนี้ โดยที่เราก็จะเอาไปแปะหัวได้เลยนะคะ ไม่ต้องแปะทีละชิ้นเนาะ ค่ะ แล้วเราก็พอเราเอาไปแปะเนี่ย มันก็จะเรียบเนียนง่ายขึ้น มันไม่เหมือนกับว่าเราเอา3อันมาแปะ แล้วก็มาผ่าที่หลังเนาะ เราผ่าก่อนเลย เพื่อให้มันเท่ากัน ค่ะ แล้วพอเราเอาไปแปะ มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกกับการทำงานของเราด้วย โดยปกติเนี่ย ถ้าทำกระทงเนี่ย เวลาที่คิดว่าดีที่สุดของการทำกระทงนะ จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ตีสี่จนถึง 11 โมงเช้า แล้วก็ประมาณ 4 โมงเย็น จนถึงดึกอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนนอนดึกไม่ได้ไง ก็เกดก็จะเลือกเป็นตีสี่อย่างเงี้ย แล้วเนี่ยเราเอามาชุบน้ำค่ะ อย่างกลางวันเนี่ยเราก็จะทำเป็นพวกอะไรไป ถ้าจะทำหัวก็น่าจะประมาณสัก 10 โมงไปแล้วเนาะ เพราะบางทีเช้าๆเนี่ย ถ้ามันนิ่ม ถ้าอาหารปลามันนิ่มมากเนี่ย มันไม่เหมาะกับการ ปั้นหัว เพราะมันนิ่มเกินไป มันต้องดูอาหารปลาด้วยค่ะ บางทีบางคืนนั้นฝนตกชื้นมาก อาหารปลาก็จะนิ่ม บางทีเราจะเอามาเข้ากลม บางทีก็ยากเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความถนัดของแต่ละคนด้วยค่ะ บางคนถ้าเขาถนัดหรือเขาชำนาญแล้วเนี่ย แบบไหนเขาก็สามารถทำได้หมด แต่กลางวันเนี่ยมันแข็งมาก เราก็เลือกที่จะทำอะไร ทำฐาน ทำดอกไม้ไป ถ้ากลางวันแบบ โอ้โห บ่ายสองอย่างเงี้ย จะมานั่งปั้นหัวเนี่ยก็ยากเหมือนกันค่ะ ไปทำเป็นฐานเป็นอะไรดีกว่า เพราะว่าอาหารปลาพอตอนกลางวันก็เริ่มแข็งอ่ะ พอแข็งปุ๊บเราเอามาบีบเอาอะไรเงี้ย มันก็จะทำยากขึ้น เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆกดไป แล้วเราก็คลึงกับโต๊ะ เพื่อลดแรงมือเราด้วยล่ะค่ะ ถ้าเราใช้นิ้วอย่างเดียวบางทีเราทำตัว2ตัวไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราทำเป็นพันตัว เป็นหมื่นตัว บอกได้เลยเราต้องหาวิธีเซฟมือเราให้มากที่สุด เพราะว่าปีแรกอะที่เราเริ่มทำอะค่ะ ปี64เนาะ เราทำมา3ปีแล้ว ปี64เราก็ทำแบบไม่มีความรู้อะค่ะ ตอนนั้นอะ ว่าอยากจะทำก็ใช้มืออย่างเดียวเลย เพราะตอนนั้นมือเรายังไม่เจ็บไง ใหม่ๆ มือยังไม่เจ็บ พอเราทำปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึก เอ๊ะ ทำไมเราเจ็บมือ ทุกวันนี้เรายังนั่งเท้าแขนไม่ได้เลยค่ะ คือถ้าเราเท้าแขนเนี่ย คือข้อมือที่เราเท้าลงไปอะ มันไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเราได้อะ เหมือนแบบว่าแค่เรากดลงไปไม่แรงอะ เราก็เจ็บแล้วอะ นี่เราพักมือเราอะ หมายถึงว่าทำๆพักๆนี่แหละ เราก็ไม่ได้ว่าพักยาวอะไรมาก เราก็ทำๆพักๆ กินยาด้วย กินแคลเซียมด้วย เราก็ยังเท้าไม่ค่อยได้ค่ะ เท้าแบบได้แป๊บเดียวอะ แบบแป๊บๆแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามือเรายังทำอยู่ยังไงก็ต้องหาวิธีเซฟตี้นะคะ